สำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอสำหรับในการสร้างตารางนะคะ มาดูวิธีการสร้างตารางใน PowerPoint สองพันสิบ กันเลยนะคะ วิธีการก็คือให้ไปที่แท็บ Insert นะคะ เลือก Table มันก็จะมีคำสั่งให้ Insert Table เราก็สามารถเลือกแถวหรือคอลัมน์ได้ตามต้องการนะคะ ให้สังเกตด้านบนนะคะ ก็จะมีสองคูณหนึ่ง อันนั้นก็คือ สอง คอลัมน์ หนึ่ง แถวนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะ insert table เองนะคะ ให้เราเลือก insert table นะคะ หลังจากนั้นหน้าต่าง insert table ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้ใส่คอลัมน์กับแถวนะคะ เราต้องการกี่คอลัมน์กี่แถว เราก็ใส่ไปนะคะในที่นี้จะยกตัวอย่าง ห้า คอลัมน์นะคะ ห้า แถว เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้ตารางตามต้องการ เมื่อเราแทรกตารางเข้ามาสังเกตนะคะ บนแท็บบนริบบอนนะคะ Table Tool ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้ปรับแต่งกับตารางของเรานะคะ มาดูที่แท็บ Design นะคะ ในแท็บ Design ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ ให้เราได้ปรับแต่งกับ Table ของเรานะคะ หมวดแรกนะคะ Table Style Option นะคะ ก็คือเป็นการเลือกสไตล์ให้กับ Table ของเรานะคะ เลือกรูปแบบว่าอยากให้ Table ของเราอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ เช่น อ่ะ Header Row นะคะ Header Row ก็คือให้แถวแรกนะคะ เป็นหัวแถวนะคะ กำหนดให้แถวแรกเป็นหัวแถว โดยจะมีสีเข้มกว่าแถวอื่นนะคะ หรือถ้าเราติ๊กเลือก Total Row นะคะ แถวสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนแถวผลรวมนะคะ ก็จะเข้มกว่าแถวอื่นนะคะ อ่ะ Banded Row ก็คือการสลับสีนะคะ การสลับสีแถวนะคะ สีเข้มอ่อนสลับกันนะคะ หรือถ้าเราเลือก First Column นะคะ คอลัมน์แรกของเราก็จะกลายเป็นสีเข้มกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้แบบไหนควรเลือกใช้ให้เหมาะกับงานที่ทำ ต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูที่ Table Style นะคะ Table Style อันนี้ก็จะเป็นการเลือกรูปแบบสีนะคะ ให้กับคอลัมน์นะคะ ใครต้องการแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปที่เครื่องมือ Shading นะคะ Shading ก็คือการใส่สีให้กับเซลล์ในตารางนะคะ วิธีการใส่สีก็คือให้เราเลือกเซลล์นั้นก่อนนะคะ วิธีการเลือกก็คือให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากคลุมเซลล์ที่เราต้องการจะใส่สีนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Shading นะคะ เลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ การใส่สีในเซลล์ในตารางนะคะ ต่อไปถ้าเราต้องการให้มีเส้นตารางนะคะ วิธีการใส่เส้นตารางก็คือ ถ้าเราต้องการใส่เส้นตารางทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกตารางทั้งหมดโดยใช้เมาส์ลากคลุมนะคะ ตารางทั้งหมดแล้วไปที่เครื่องมือ border นะคะอ่าแล้วคลิกเลือก all border ก็คือจะใส่เส้นตารางทั้งหมดนะคะ เส้นตารางก็จะขึ้นมานะคะ อ่ะต่อไป Effect นะคะ Effect Effect ก็คือการใส่อ่ะ Effect ให้กับตารางนะคะ ก็จะมีแบบ Cell Bevel นะคะ ก็คือการใส่เว้านูนให้แต่ละเซลล์นะคะ ที่เราเลือก หรือถ้าต้องการใส่เอฟเฟกทั้งหมด เราก็เลือกทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วไปที่ Effect อ่ะแล้วก็เลือก Bevel อ่ะหรือถ้าต้องการใส่เงาให้ตารางนะคะ เราก็ไปที่ Shadow นะคะ อ่ะหรือถ้าต้องการใส่กระจกสะท้อนให้ตารางนะคะ เราก็ไปที่ Reflection นะคะ อันนี้แล้วแต่ใครต้องการใส่เอฟเฟกต์แบบไหน ต่อไปมาดูที่แท็บ Layout นะคะ แท็บ Layout กัน แท็บ Layout ของตารางก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ เหมือนกับแท็บอื่นๆ หลักๆที่เราใช้ในแท็บนี้นะคะ ก็คือการแทรกแถวแทรกคอลัมน์นะคะ อยู่ในหมวดของ Row and Column นะคะ อันนี้ มาดูที่ Insert Above นะคะ Insert Above ก็คือการแทรกแถวด้านบนนะคะ ด้านบนช่องที่เราเคอร์เซอร์ไปตั้งไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรานำเคอร์เซอร์มาวางที่แถวที่สี่นะคะ แล้วคลิก Insert Above มันก็จะแทรกแถวด้านบนช่องที่เรานำเคอร์เซอร์ไปวางไว้นะคะ ตามรูปนะคะ อันนี้ตัวอย่างตามรูป หรือถ้าเราต้องการแทรกคอลัมน์สุดท้ายนะคะ เราก็เอาเคอร์เซอร์ไปกระพริบที่คอลัมน์สุดท้าย แล้วเลือก insert right นะคะ ก็คือแทรกคอลัมน์ไปทางขวามือนะคะ อ่ะคอลัมน์ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้านขวามือนะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะในหมวดของ merge นะคะ merge merge ก็คือการผสานนะคะ ผสานเซลล์รวมกันนะคะ เช่น ถ้าต้องการผสานเซลล์สองเซลล์ให้รวมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสองเซลล์ อ่ะแถวที่สี่นะคะ เราต้องทำการใช้เมาส์เลือกนะคะ เลือกเซลล์ที่ต้องการผสานนะคะ หลังจากนั้นไปที่เครื่องมือ Merge Cell นะคะ คลิกครั้งหนึ่งมันก็จะทำการผสานเซลล์ให้ หรือถ้าไม่ต้องการผสานแล้วนะคะ เราก็เลือก Split Cell นะคะ Split Cell อ่ะมันก็จะขึ้นหน้าต่าง Split Cell มาให้ ให้เราใส่ว่าเราต้องการอ่ะแบ่ง แบ่งเป็นกี่คอลัมน์กี่แถวนะคะ ต่อไปนะคะในหมวดของ Cell Size นะคะ ก็จะเป็นการใส่ขนาดให้กับเซลล์แต่ละเซลล์นะคะ มี Height กับ Width นะคะ ก็คือใส่ความสูงกับความกว้างนะคะ Height ก็คือความสูงของเซลล์นั้น เช่น ยกตัวอย่างเช่น เราจะใส่ให้เซลล์แรกนะคะ เซลล์แรก แถวแรก คอลัมน์แรกนะคะ อ่ะเซลล์แรกเป็น สิบ เซนเช่น ยกตัวอย่างก็เอาเคอร์เซอร์ไปกระพริบที่เซลล์แรกก่อนนะคะ แล้วใส่เลข สิบ ในช่อง Height นะคะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ แถวทั้งแถวของเซลล์ที่เรานำเคอร์เซอร์ไปกระพริบนะคะ ก็จะมีความสูงเป็น สิบ เซนทั้งหมดนะคะ ส่วน เรากลับไปที่เดิมก่อนนะคะ ส่วนถ้าความกว้างนะคะ ความกว้างก็เหมือนกันนะคะ เราลองคลิกที่เซลล์แรกแล้วใส่ความกว้าง สิบ เซนเหมือนกันนะคะ ความกว้างของคอลัมน์แรกที่เรานำเคอร์เซอร์ไปกระพริบนะคะ ก็จะกว้างเท่ากัน สิบ เซนทุกๆแถวนะคะ อันนี้ ต่อไปเครื่องมือ สอง ตัวนี้นะคะ Distribute Row กับ Distribute Column ก็คือการทำระยะคอลัมน์กับระยะแถวให้เท่ากันนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่น ตอนนี้แถวกับคอลัมน์ของเราไม่เท่ากันนะคะ วิธีการทำให้แถวกับคอลัมน์เท่ากันนะคะ เราใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลย ก็คือให้เราเลือกทั้งตารางก่อนนะคะ เลือกทั้งตาราง แล้วเลือกเครื่องมือ Distribute Row ก็คือการทำให้แถวเท่ากันก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าแถวทุกแถวเท่ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือก Distribute Column นะคะแถวคอลัมน์ทุกคอลัมน์ก็จะกลับมาเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือในการทำให้แถวกับคอลัมน์มีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้ต่อไปในหมวดของ alignment นะคะ หมวดนี้จะใช้ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับข้อความในเซลล์นะคะ ข้อความในเซลล์ เช่นเราคลิกที่เซลล์แรกนะคะ แล้วพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ พิมพ์ข้อความลงไป เครื่องมือพวกนี้นะคะ เครื่องมือพวกนี้ในแท็บในหมวดของ alignment นะคะ ก็จะเป็นการจัดข้อความ จัดชิดซ้าย จัดกลาง จัดชิดขวานะคะอ่าส่วนแถวล่างนะคะ ก็คือชิดบน ชิดกลาง แล้วก็ชิดล่างนะคะ ตัวนี้ลองเลือกใช้ดูนะคะ ต่อไปเครื่องมือ Text Direction นะคะ ก็คือเครื่องมือในการเปลี่ยนแนวการวางของข้อความนะคะ ให้เป็นแนวตั้งแนวนอนอ่ะเครื่องมือนี้ใช้เมื่อข้อความนะคะ ไม่พอกับคอลัมน์ยกตัวอย่างเช่น เซลล์แรกนะคะ ใส่เราใส่ข้อความลงไปแล้วมันเกิดล้นนะคะ ล้นลงมาบรรทัดล่างนะคะ เราต้องการให้อยู่บรรทัดเดียวกัน เราเลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะคะ Text Direction วิธีการก็คือให้เราคลุมข้อความเลือกข้อความนั้นก่อนนะคะ แล้วไปที่ Text Direction หลังจากนั้นเลือกนะคะ มันจะมีให้เลือก สี่ แบบก็คือ Horizontal นะคะ ก็คือการวางแนวนอนธรรมดานะคะ Rotate all text เก้าสิบ องศานะคะ ข้อความก็จะมาให้เราอ่าน หรือ Rotate all text สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ หรือจะเป็น Stack ก็จะเป็นข้อความเขียนลงมานะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลือกใช้แบบไหน หลักๆที่เราใช้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ในแท็บ Design กับแท็บ Layout เพื่อตกแต่งกับตารางที่เราสร้างขึ้นมานะคะ